อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ตาภารแหน่เด้อครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิต้มปลาสู่พี่สู่น้องกินครับ ในหม้อก็สิมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงพริก มะขามเปียกนะครับ ต้มจนหม้อเดือดมาแล้วพี่น้อง หม้อเดือดฟดปุ๊บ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 กิน ข่ากินตะไคร้ เจียงเทศหอมออกมาเลยครับ พอเดือดได้ที่แล้วก็ใส่ปลาลงไปเลยครับ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องคนนะพี่น้อง ปิดฝาไว้เลย รอให้หม้อเดือด ให้ปลาสุกพุ่นละพี่น้อง ปลานิลมันสุกง่ายอยู่แล้วครับ นี่ครับ พอหม้อเดือดปลาก็สุกพอดีครับ ปล่อยให้หม้อเดือดไปสักพักหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวจังค่อยใส่ผักลงไปครับ โอ้ ไปจนมองบ่เห็นเลยพี่น้อง นี่ครับใส่ผักชี ต้นหอมลงไปนะครับ ไผบ่มักกินผักชีก็บ่ต้องใส่ครับใส่ต้นหอมก็ได้บ่ใส่ก็ได้ครับ ตามด้วยผักกะแยงครับผักกะแยงนี่ก็หอม ถือกันนะครับกับต้มปลาก็ถือกันดี บางคนเพิ่นก็บ่กินผักกะแยงเพิ่นว่ามันขิวซั่นครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเดะครับพี่น้อง ต้มปลาบ่ได้ยากบ่ได้ยุ่ง เสร็จแล้วครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้กันเด้อครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ตาภารเด้อครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ